สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ สวัสดี สมฉุย ว่าใครว่าดนัย เดี๋ยวก็มีแผลหรอก
Yes.
อย่าห้าวดิ แต่เช้าเลยนะ ล่าสุดเหลืออยู่สองคน ทีมกู สวัสดีโสดโสดนะครับ อะไรปรวัตรสวัสดีน้อง สวัสดี พัชนัท พัชนันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้เหลืออยู่สองคน ก็ยังสู้อยู่ ทีมกูมันออกไปไหนหมดวะ มันมันเหลือแค่สองคน
บนลงคอนก็ได้นะเพื่อน
โอ้ ไม่คอนหรอกได้หมดอะมึงลงไหนดีกว่าวะ
อีกูลงคอนเนี้ยคอนบนเนี่ยมัน
โอ้
<laughs> เฮ้ยไม่ลงหมานะเว้ยเหี้ย
เออ ไม่ลงหมา มึงจำชื่อกูไว้เลย
เออไม่ลงหมาเออกูบ๊อบบี้ไอ้เหี้ย
กูมือลั่น มือลั่น
เออมือลั่นเออ
กูเกิดมาเป็นคนกูไม่มีใครให้ว่ากูได้หรอก เสียศักดิ์ศรีเปล่านะ เอาเฮ้ย เบอร์หนึ่ง มึงไปไหน ไอ้ โอ้ย สวัสดีน้องทรายด้วย สวัสดีเจ้าวาดนะครับ เหมือนผมจะโดดเดี่ยวเดียวดาย เหงาเหงา แต่ก็ไม่เป็นไร เรามีน้ำใจนักกีฬาอยู่แล้วไม่โดนหรอกชาติเนี่ย ไกลเกิน นี่คือต้องกูต้องยิงระยะห่างขนาดนี้เลยถึงจะโดน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย บอท เฮ้ย บอทปะเนี่ย เฮ้ย ไปไหนแล้ว เหลือคนเดียว ไม่มีคน เล่นสบายมากเลย ถ้าเป็นคนที่ตายไปได้เมื่อกี้ จริงๆนะ สวัสดีกิตติยานะครับ มีใครบ้างไม่รู้เมื่อกี้ อันนี้คนไม่รู้หลงมาไง สวัสดีน้องเอเปกครับ เออวันนี้พูดกูพอแล้วมึงบ้าปะเนี่ย มึงมาผิดคนปะเนี่ย มามีปาปี มามีปาปีอะไร คืออะไร เหี้ยข้างบนข้างล่างเลยวะ เอาข้างล่างก่อน ฮัลโหล มีคนลงด้วยแฮะ เราก็นึกว่าเราลงคนเดียว อีกคนนึงเรารู้เราอยู่ข้างบน ก็รีบรีบสังหารมันซะ
Okay.
ค่อยขึ้นไปเอามัน อีกคนนึงอยู่ไหน ทำไมยังล้มอยู่เลย อ๋อนู่นนู่นว้ายทำไมเยอะเอาเบอร์หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตัวนี้บอทน่าจะหมดแล้วนะรอดหกอะไรอยากกลับบ้านมีอยู่ไหนอะออกบ้านไม่ได้ครับโดนกักเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ยก้มอ่านคอมเมนต์อยู่มึงมาโผล่อะไรตรงนี้เนี่ย
Oh, come on, man.
โอ้ยตกใจหมดเลยคนครับคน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 เฮ้ยเชยเอ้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 ยโอ้ยจังหวะนี้แหละมันยิงบอทกันอยู่กูจะซ้ำอ่ะสัตว์กูแม่มึงช่วยกันอ่ะเราต้องตัดมันให้ได้เยอะที่สุด
Okay.
ไปก่อนโอ้ยไอเสือบุก
Okay.
อย่างน้อยๆมันก็เจ็บ
Yes.
อืมไปไหนแล้วเนาะยิงเล่นยิงอ่อนอ้าวเฮ้ย ทำไมพูดอย่างนี้อะครับ อยากปากแตกหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ยเย้ย ชาจิโคเกือบตาย เราเข้าข้างในก่อน เอ้า คุณหกไปไหนวะ ยิ่งเล่นยิ่งกาก เดี๋ยวนี้ไม่เห็นค่อยปั่นทีมเลย <coughs> เช้าเช้าไง เช้าเช้าอารมณ์ยังไม่มา
Yes.
แบบว่ามันเพิ่งอื้อๆอะไรอย่างเงี้ย เพิ่งจะตื่น มันก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอก ดูไม่ร่าเริงเลย เป็นไง ความไวอะของปีศาจ ความไวเป็นของปีศาจ แล้วปีศาจก็หนี ข้ามฝั่งก่อน เมื่อกี้เห็นมันมาสี่ตัวเลย
Yes.
ท่านแน่ ไอ้หนู อยากยิงพี่ก็ข้ามมาสิ
Okay.
มึงก่อนเลย มึงห้าวนี่ อย่า อย่า เหลืออีกสองเหรอ ยังไง มึงจะขึ้นรถหนีกูตอนนี้ก็ได้นะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ไปแล้ว เฮ้ย หูยมึงคมยังวะ อุ้ยไปก่อนไปก่อน แม่งไปแล้วว่ะ แล้วกูล่ะ
Oh no!
รถล่ะ รถ มาอะไรก็ได้สักคันโอ้โห เอ้ยข้างหน้ามี รอดเฉย ไปแล้วจ้ากูไม่อยู่แล้ว แต่ทีนี้แหละไม่มียาจะไปบู๊ยังไงเนี่ย เฮ้ย airdrop ขอเกาะกับหมวกสามหน่อย ปงเปงปงเปงปงเปง นั่นไงนั่นไง โอ้ยยัง ยังไงก็ต้องเอารถหลบไว้ก่อน ยามึงอาจจะเป็นของกูกูจะบอกให้
Yes.
อุ้ยเอ้ย โอ้โห จะหลบอยู่แล้ว โอ้โห เหลือสองคนเองอ่ะ จบเลย เฮ้ย ไม่เชิญแล้ว